เห็นบ่นี่คือส่วนหนึ่งที่
นอรถสีแดง
เห็นบ่รากของเฮานี่สิอยู่สิอยู่ใต้ดินสิติดดินมันเนาะแต่ว่าคันรากเคมีนี่ลอยได้บ่นี่
ต้องเลื่อน
พวกนี้พวกนี้สิลอยลอยอยู่หน้าดิน
บอยบอย
ปัญหาของเฮาคือหน้าแล้งบัดนี้รากมันต้องกินอาหารในดิน
ครับ
ที่นี่ถ้ามันลอยหน้าดินแล้วนี่หน้าแดดๆมานี่ ดินดินก็ฮ้อน พวกนี้กินอาหารบ่ได้น้ำยางบ่ให้น้ำยางสิลดลง อันนี้คือคือคือสิ่งที่พวกเฮาสังเกต แต่ว่าคันใส่คันใส่ยอดดอยเฮาแล้วนี่เฮาสิบ่เห็นรากลอยนั่นบ่เนาะแต่ว่าคันเฮาไปเบิ่งในดินนี่เฮาสิเห็นหลายอยู่เนาะเฮาลองเคลียร์ๆเบิ่งดูเฮาลองเคลียร์ๆเบิ่งดูเคลียร์ๆเคลียร์ลงไปเฮาสิเห็นระบบรากรากมันสิจมดินเด้รากยอดดอยนี่สิอยู่ใต้ดินนะครับ
มันบ่ฟูขึ้นเทิง
บ่บ่ฟู
ขี้กระเดียน
ถ้ารากเคมีนี่
ไปได้ปีลาก
นี่แหละตัวเฮ็ดเฮ็ดปุ๋ยให้เฮาเห็นบ่พวกนี้ก็กินดีกว่า
ขี้กระเดียนหลาย
หลายเป็นจะได้นี่
ใส่ไว้นี่
ดินเขาเย็นแล้ว
ขี้กระเดียนนี่หลายคัก
อ่าถ้าแวดล้อมมันฟื้นไง
แต่ที่ว่า
การฟื้น
เป็นดินขี้หินนี่มันสิบ่อยู่ดีทอบ่เป็นดินขี้หิน
ขนาดทางยาง
โอ้นี่รากยางบ่
เออรากยาง
ดินไม่ยางทางทางยางแกนๆปีนก็มีแต่หัวขี้กระเดียน
ครับ
ดินนี่ดินนี่หลวมหลวมจนว่าหลวมหลายบ่กองยางโคน <laughs> โตมากกองยางโคนว่าว่าดินมันหลวมโพดว่าว่ะ
อ่าเดี๋ยวผมถามนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดนึง
ยางหลบหลายได้ค่ะ
สำหรับ
สามหมื่นเด้
มื้อนี้เนาะครับทั้งปุ๋ยจุลินทรีย์ยอดดอยได้ออกมาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกยางเนาะครับชื่อหยังก็ครับ
ชื่อบุญท่านทุกเสริมครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเกษตรอุดมครับบ้านเลขที่
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสามตำบลบุเปื่อยอำเภอลำยืนจังหวัดอุบลครับ
ครับเอ่อหลังจากที่เฮาได้เอาปุ๋ยจุลินทรีย์ยอดดอยมาใส่แล้วนี่ เป็นจังไดในยางเฮา
ก็ดีขึ้นเก่าๆหลายเติบอยู่ครับ
ดีจังไดจังค่อยว่าดี
นายางก็สินิ่ม ดินก็สิหลวมขึ้น
นายางนิ่มดินหลวม
ครับน้ำยางก็สิสม่ำเสมอน้ำยางคูนดีครับ
น้ำยางคุณดีคนดี
ครับ ครับ
เอ่อในในส่วนของลักษณะของดินที่เฮาเห็นนี่ แต่ก่อนมันเป็นจังไดแต่ก่อนดินเฮา
แต่ก่อนดินก็สิแข็งครับ
นา
มันสิบ่หลวมแนวนี้
นาดินแข็งมัน
ครับ
แล้วที่นี่พ่อใส่ไปแล้วนี่นาดินเดี๋ยวนี้หลวม
ครับ
ใส่มาจะโดน
นาดินหลวมใส่เดือนก็หลายครับ
ปริมาณน้ำยางนี่เป็นจังไดเนี่ย
ปริมาณน้ำยางก็
แต่ก่อนแต่ก่อนเคยได้เท่าไหร่
แต่ก่อนนี่มันก็เป็นปีสองครับ
ครับ
มันก็เลยแค่ยี่สิบ
ยี่สิบเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้มันก็เลยสามสิบห้าครับ
ได้สามสิบห้า
ครับสามสิบสามสิบห้านี่บ่บ่รู้ครับ
บ่หลุดแล้วการปลูกยางในพื้นที่ของเฮานี่ทั่วๆไป มีปัญหาอย่างไง ของผู้อื่นมีปัญหาหยังตามตามที่เคยได้ฟังได้ยินกัน
ก็
มีหยังแหน่ที่เป็นเป็นโรคมันน่ะ
หน้าตายครับ
หน้ายางตาย
ครับ
แล้ว เปลือก
เปลือกแข็ง
เปลือกแข็ง
หน้ายางตายเปลือกแข็ง
เปลือกแข็งใบเด้
ครับ ตัวใบนี่
ใบร่วงบ่
ก็ ร่วงครับ
อืม แต่แต่ว่าอยู่ในสวนที่เฮาใส่ยอดดอยนี่บ่เป็น
ครับ
ยางได้กรีดได้กรีดโดนปานใด ประมาณจากกรีดมาจากเดือนไหนไปถึงเดือนไหน
เดือนพฤษภาฮอดเดือน มกราครับ
พฤษภาฮอดมกรา
ครับปกติสิกรีดฮอดเดือนมกรา
ฮอดเดือนมกราน้ำยางนี่เสมออยู่เนาะเสมอไปตลอด
ครับ ครับ ครับ
อ่า ทีนี้ในส่วนของของดินเท่านี้ เอ่อจังกรณี ดินมันหลวม เอ่อตัวนี้มีมีไส้เดือนเนาะ
ครับ
อ๋อครับ ไส้เดือนในเฮานี่อยู่ในนี่แต่ก่อนมีบ่แต่ก่อนที่
บ่ครับ บ่เห็น
บ่มีนี่เพิ่งเพิ่งสิเริ่มเกิดเนาะ
ครับ ครับ แต่ใช้เคมีนี่สิบ่เห็นควายไส้เดือนแนวนี้หรอกครับ
อ๋อ
ก็สิบ่เห็นมันจั่งซี้นะ
ครับ สังเกตเบิ่งบ่ว่า เมื่อเฮาหว่านจุลินทรีย์ยอดดอยนั่นนี่ใบที่ร่วงลงมานี่ ลักษณะใบพวกนี้เป็นจั่งใดแน่นี่เปื่อยง่ายบ่
ครับ เปื่อยก็เปื่อยเร็วครับ นี่คือจั่งซี้เอามาจั่งซี้บ่
เปื่อยเร็วขึ้นเนาะ
บ่ได้โดนเดะ มัน
อ่า
ถูกกันคราวหนึ่งมันสิ
พอพอ
มันสิห่างออกไปเลย
ครับ
มันสิเปื่อยออกไปเนี่ย
ครับ แล้ว ลักษณะหนึ่งคือน้ำยางของเฮานี่ ที่เฮาไปเฮ็ดแผ่นเฮ็ดหยังความข้นของยางนี่แตกต่างกับแต่ก่อนหลายปานใด
ก็แต่กี้ผมตักส่ำโจกตัวสามลิตรนั่นมันสิบ่ถึงโลจักเทื่อนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิบ่ขาด
โจกสามลิตรบ่เคยถึงโลแต่เดี๋ยวนี้ได้
ครับ
ได้โล
ได้ครับ ได้โล บ่ขาดครับ
บ่ขาด
ครับ
ครับ มื้อนี้เดี๋ยวนี้ได้ได้มื้อละสามสิบห้าแผ่นก็ถือว่าได้
ครับ
สามสิบห้าโลแล้วแต่ก่อนนี่บ่ได้
ครับ บ่ครับ
อ๋อครับ
ปีแล้วนี่ขายยาง ขาดแผ่นอยู่ตั้งว่า ยางน่ะมันเกินไปเจ็ดสิบแผ่น แต่ว่าน้ำหนักนี่มันสิขาด ขาดแผ่นอยู่เจ็ดสิบโลนะครับ
อืม ขาดแผ่นอยู่เจ็ดสิบโล
ครับ ขาดจากเรานับแผ่นไปสิว่า ตันแปดร้อยแผ่น มัน มันสิบ่ได้ตันแปดร้อยโล มันสิน้ำหนักขาดอยู่เจ็ดสิบโล
มันสิ โอ้สิได้ตัน
ตอน ตันเท่าใดน้อปีกาย น้ำหนักขาดแผ่นอยู่ตั้งเจ็ดสิบโล
ประมาณตันหก
ครับ
ตันหกสามสิบ
ครับ
สิขาดอยู่ประมาณเจ็ดสิบแผ่นพุ่นล่ะ
ครับ มันขาดมันขาดแผ่นมันไป
อ่า
แต่ว่าปีนี้เอาไปขายสี่เที่ยว
ครับ
บ่ บ่ทันขาดพอเที่ยมีแต่เกินออกไปอยู่
ครับ ครับ แล้วที่นี่ถ้ามี
น้ำหนักมัน
ผู้สนใจอยากติดต่อสอบถาม สิสอบถามได้อยู่ไส ถามเฮานี่อยู่บ้านหยังอ่าบอกชื่ออีกจักเทื่อหนึ่ง
ครับ ถามนำผมก็ได้ครับ
ชื่อ
บุญทัน สุขเสริมครับ
อยู่บ้าน
บ้านเกษตรอุดม อำเภอน้ำยืน ตำบลบุเปือย จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยัง
จำบ่ได้
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
ห้าเก้าแปดเก้า
ห้าเก้าแปดเก้า
โทรศัพท์เจ้าของก็จำบ่ได้
อื เอาเบิ่งเบิ่งต้นยางจังน้อยหนึ่งครับเบิ่งต้นยางจังน้อยเบิ่งต้นยางได้เอาแนวกรีดมานำบ่คือ
บ่ครับ
บ่ดิ
พ่อกะเจ้ามีดกรีด
ไปเอามีดกรีดมาจะเข้าเลยเอามีดกรีดมาบัดนี้พวกเขามาเข้านำกันเดี๋ยวจะ
ไอ้ว่าว่าอย่าว่าเข้าไปได้อย่าเข้าไปได้อย่าว่ากำลังสัมผัสเลยว่า
ไปเข้ากล้องต้องเอายาตรงอีกตรงนึงอ่ะ
อ่า
มามาใกล้ๆมา
เอาเดี๋ยวเบิ่ง สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราสังเกต
ฮัดใหม่
อ่า ตัวนี้มันสิ
ตัวนี้มันเก่าไป
ตัวนี้มัน
แน่แล้ว
ตัวตัวนี้หนามันสิเรียบขึ้นแม่นบ่เพราะว่าหนายางก็ดึงง่ายขึ้นแม่นบ่ หนายางก็เริ่ม
นายางก็มีอยู่
เฮาเฮาสังเกตเบิ่งขี้ยางมันนี่
ไอ้มันบ่
ก็ปกติเนาะมีไม่มีมันอยู่มันคนละมืออยู่
โอ้ยโคมของเราอีตัวนี้
อุ้ยบ่คมจังได๋ของเสียนี่ สองมือสามมือได้จังผลกันนี่
โอ้คือโคมเลยวะไฟฝนบักเท้า
ยึงยึง
ฮะ ว่า บักเท้าบ่ฝนเออมีแต่บ่เต็งเว้ยมันมีแต่ของว่า
กี่บาง เอาไม่หมดนะ
ก็นี่แล้ว
เข้าไปกว่านี้ก็แกน
อะไรล่ะ
มันมีดบ่ได้ล่องกัน
เอาละ